เลยสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับอ้าวนี่ yelan ครับอยู่กับ yelan นะแล้วก็มีน้องหมาอยู่ตรงนู้น ซึ่งรีวิวดีครั้งนี้นะครับก็เป็นของคุณ Kuyas 2แล้วก็มีการเขียนบอกว่าเป็นแบบ free to play by the way ด้วยนะครับก็กลัวไม่ทราบนะครับจริงๆก็ ร้านค้าที่นึงนะฮะตรงนี้เหลือ36วันนะครับ skin ตัวละครก็ตามนั้นร้านค้าแพ็กเกจนะครับต่างๆในแนวนี้มี 9,400 เพชร 32,000 เราเจอ2 ID ติดกันแล้วที่เพชรเหลือประมาณ 30,000 กว่าเนี่ยทำไมผมทำไม่ได้วะ ครับนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับ ก็ตามนั้นเนี่ยถือว่าเรารู้ตรงกันนะแล้วกดใครไปนะขออนุญาตส่องจริงๆไอดีจะสังเกตว่าเราอัดพร้อมๆกันนะเวลาทำคลิปรีวิวไอดีเนี่ยแต่ว่าเวลาตัดต่อเนี่ยต้องใช้เวลานะครับเนื่องจากงานมันละเอียดนะครับเพราะว่าแบบมันเยอะอะนะครับมันยาวมันจะอัดติดๆกันอย่างนี้แหละแต่เวลาไปตัดก็นานนิดนึง ใครนะครับตัวล่าสุดวาเลซ่าเหรอกดน้องวัวไปเหรอโอ้ยโอเคนะครับจริงๆอยากเห็นน้องวัวอยากเล่นน้องวัวเนี่ยประมาณนี้นะครับเพิ่งกดน้องวัวไปขอดู map นิดนึงนะครับ map ก็โอเคนี้ครบหมดแล้วนะวงอบิสนะครับเยี่ยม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 ดีมากตรงนี้100 100 100 100นะครับเมืองใหม่นัดลาน100หมดแหละอิ่มทั่ว map อิ่มทั่วกันต้องบอกว่าไม่มีอะไรแล้วที่ต้องเล่นในเกมนี้นะครับออกไปเล่นเกมอื่นได้แหละโอ้ คือจริงๆปกติถ้าเกิดชิ้นนี้เป็นสีทองคือแม่งทั้งหน้าทองแล้วนะตอนนี้คือหน้าทองสักพักหน้า เดี๋ยวเราไล่ไปทีละซินนะทีละซินเลยซอโซ่นะฮะจัสก้านะครับ R2 พิติก R1 นะครับ Thundering Pulse 1นะครับ Aqua Falling Star นะครับและอันนี้เป็น Energy 2 อันนะครับแล้วก็เป็น Amos อีกอันนึงเอ้ยมีกี่อัน Amos เมื่อกี้เห็นมันมี2อันอ๋ออันเดียวแล้วก็ตัว Skyward Harp น้องวัวก็มีประจำตัวนะครับแล้วก็ของน้องคุณยายแล้วก็น้องมาลานีนะครับแล้วก็ทูมโอ้โหเยอะแยะไปหมดอะเอาว่าแต่ละตัวแม่งมีประจำตัวเนี่ยกูดูไม่หมดจริงๆนะตอนนี้ไซโน่ก็มีเรเดน R2 นะครับอันนี้ R4 นะครับเป็นแบบเอารุ่นเลดนะนี่โฮมา2เล่มนะครับใส่เอมิลี่อันนึงนะแล้วก็หูเต่าอันนึงก็ประจำตัวเกือบทุกตัวเอางี้ดีกว่าประจำตัวประจำใจที่เหลือก็มีโดโดโกะด้วยคือกูดูไม่หมดจริงๆเนี่ยแม่งเยอะเซียว R3 มาดูดิอ่ะเซียวมี7 R3 อ่ะเอาละกันนะแรกกูให้ไม่ต่ำกว่า 5,000 ใช่ครับเขาไป 9,000 เลยตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับขออนุญาตแบบนับนิดนึงอยากรู้อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13หน้านิดๆไอดีนี้ฟูจริงเนี่ยบอกเลยว่าใครอยากดูดีฟูๆมาดูไอดีนี้ได้เลยนะครับ1,100นะครับสมุดฮีโร่วิทมี1,100นะขออนุญาตดูมงกุฎนิดนึงนะ19อันแสดงว่าก็ลงระดับหนึ่งนะตัวเขาเยอะด้วยนะครับตัวเยอะมากซึ่งเขามีตัว reference มาว่าอยากให้ดูนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวค่อยดูตรงนี้โอ้ ก็เยอะนั่นแหละนะน่าจะเล่นมาแบบนานมากๆอยู่แหละนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้เนาะขออนุญาตข้ามมาตรงนี้นะครับเล่นมา1 2 3 4 5ลูกเค้กนะครับตอนนี้เนาะมี5ก้อนนะฟ้าใจโอ้ อันนี้ไม่ได้โมเมเนาะกูตาฝาดไปเนี่ยโอ้ my god ฟูจัดไอดีนี้ฟูจัดๆนะบอกเลยตังมี9ล้านนะครับแค่นั้นเองใครที่ชอบเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail เนี่ยต้องรู้จักแอป UG Phone ไว้เลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเกมค่ายนี้ทั้งใหญ่อัปเดตทีหนึ่งพื้นที่ก็เต็มเครื่องอืดนะครับเปิดเกมก็โหลดนาน นาน หรือบางทีออกไปข้างนอกนะครับแต่อยากเข้าเกมมาเคลียร์เรซินมาฟาร์ม quest ต่างๆเนี่ยโอ้แต่เครื่องก็ไม่แรงนะครับแบตก็เสื่อมเครื่องก็ร้อนเนาะมันก็จะลำบากกันนิดนึงแต่ว่า UG Phone เนี่ยคือมือถือเสมือนบนคลาวด์นะครับที่ทำให้คนเล่นเกมค่ายนี้ได้อย่างสบายใจทุกที่ทุกเวลานะครับแม้เครื่องจะไม่แรง ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากเป็นเพื่อนนะครับลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่ 1 เท่าเท่านั้นเอง แต่สเปคเนี่ยมาสูงกว่านะครับเกือบเกือบ3เท่าเลยทีเดียว ตัว MVP เนี่ยจะแพงนิดนึงก็จริง แต่ว่าใช้ดีแล้วก็ลื่นไหลสบายกว่าเยอะเลยนะครับใครที่กำลังสนใจ UG Phone อยู่เนี่ยสามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับ มาอยู่ในส่วนของตัวละครกันดีกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนทุกคนเห็นไหมครับว่าตัวละครเกือบเกือบเกือบทั้งเกมอะใช้คำว่าขออนุญาตไปดูตัวที่ไม่มีดีกว่าก็ไม่มีตัวที่ไม่มีอยู่บ้างนะ โอ้ แล้วคือมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมแกเห็นไหมว่าเขาอัพ 90อะยันตรงนี้เลยนะนั่นหมายความว่าไม่มีทุกตัวที่ไม่ปั้นอะคือกูต้องดูแบบดูเกือบหมดอะมี 80 ตัวที่เขาบอกว่ามีเลเวล90 80 ตัวนะครับคือปั้นไป 80 ตัวใช่ไหมที่เขาบอกมาเนี่ยผมไม่แน่ใจมันถึงไหมนะคือน่าจะถึงแหละขนาดนี้นะแล้ว flag ก็แบบเยอะมากนะครับแล้วก็น่าจะต้องดูเกือบทุกตัวเลยอาจจะไปไวนะคลิปนี้แต่ไม่ใช่ไกด์เหมือนเดิมนะเน้นแบบมาดูกันมาเริ่มจากฟูรินะนะครับ32,000นะครับอาวุธเป็นในส่วนของ Splendor นะครับ Splendor ประจำตัวนั่นแหละ Artifact นะครับเป็นในส่วนของ Golden Troop นะครับกลุ่มดาวก็มี C2 โอเคเยี่ยมมากพรสวรรค์เป็น 1 10 10นะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ72250นะครับ168ก็ดีอะ stat จึ้งเลยอะต้องบอกคำนี้อู้ลงเกือบหมดเลยนะครับแล้วก็โอ้ยตรงเซตด้วยนะแกเหยโอเคไม่มีอะไรจะพูด CNN นะครับ CNN 3,000นะครับอาวุธเป็นประจำตัวเนี่ยถ้าดูไปเนาะ Artifact นะครับเป็นตัวเซต buff นะครับกลุ่มดาวก็ไม่ได้ปลดนะครับจริงๆเจ๊เสือสาวในโกงได้ไหมนะตรงนี้พรสวรรค์เป็น69นะครับ69 R 61โอ้มี damage ด้วยนะครับแล้วก็มีฟื้นฟูมีป้องกันให้ใช้งานตาม buff ต่างๆของเขานะครับแล้วก็มี damage อีกซะด้วยแบบอะไรวะแค่ใส่หัวกิเลสเหรอโอ้ยจริงด้วย <laughs> โอ้ my god ป้องกันลง24ยอมกูยอมชิโอรินะครับชิโอริก็เรียกว่าไงดีเป็นตัวละครที่สวยสวยมากนะครับจริงๆก็ตอนนี้เป็น 1244 กับ 18 นะครับป้องกัน 1,800เนาะป้องกันอยู่ที่ 1,800นะครับอาวุธเป็นวูฟแฟกนะครับที่เห็นเมื่อกี้นะครับ skill นะใช้ skill เรนนะครับเป็นตัวเขาเรียกไงตัว summon ของเขาเรียก summon ได้ไหมตรงนี้ใส่เป็นเซตตัวฮักนะครับกลุ่มดาวก็ไม่ได้มีแหละพรสวรรค์เป็น 696 นะครับตรงนี้โอ้ crit rate เยอะมากนะครับ crit rate เยอะมากโอ้ my god ใส่หัวความแรงแล้วด้วยนะจริงๆว่าทุกชิ้นแม่งโอ้โห นาเวีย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 นะครับ1,800 ATK เนาะแล้วก็เป็นอ๋อไม่ได้ใส่ปจตนะครับเป็นตัวโอ้แต่ R5 นะเว้ยเกทำเป็นเล่นไปนะครับในไทม์เนาะพรสวรรค์เป็น 88 นะครับตรงนี้เป็นโอ้ crit rate เขาเยอะจริงว่ะกูยอมจริงๆนะไอดีนี้กับ crit rate เขาอะขออนุญาตดูตรงนี้นะครับ175เนาะการที่คุณใส่อาวุธ4ดาวแล้วแม่งดันความแรง crit กับ crit rate ได้ขนาดนั้นคือเป็นบุญของชีวิตแล้วนะฮะอิโต้นะครับอิโต้2003นะอาวุธเป็นเรดฮอนแล้วเรดฮอนอาวุธต่างๆไอ้มี C1 ด้วยนะครับมี C1 ด้วยนะครับพรสวรรค์เป็น 10 10 10นะแน่นอนตรงนี้ 2003 แสดงว่า stat น่าจะจึ้งนะเพราะว่ามีเรดฮอนใช่ไหมขอส่องนิดนึงคือกูยอม crit rate ไอดีนี้จริงๆนะ the best of the critical rate ขออนุญาตนะมันไปลงอะไรบ้างวะ เออมันลง crit rate ให้มันทุกชิ้นจริงๆอะทุกคนคือด้วยความที่มันใส่หัว crit มันก็จะสูงขึ้นด้วยแหละแล้วแม่งลง crit rate ให้อีกอะยอมนะครับไปจงหลีนะครับ54,000นะครับอาวุธเป็นแบ็คโซนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นอ่ะโอเคจริงๆมันไม่ควรจะมี stat ตรงนี้ด้วยซ้ำอะแต่ว่ามันยังทำมาถึงขนาดนี้ได้นะหมายถึงว่าตัวละครนี้นะฮะก็โอเคแล้วจะเน้นแค่เลือดนั่นแหละคุณยายซิลลาลี่นะครับ1,100นะครับ1,100อาวุธเป็นปจตนะครับมันก็จะสูงนิดนึงนะครับเลือด buff แล้วก็พรสวรรค์นะครับเป็น199นะครับขออนุญาตดูตรงนี้1 153เนี่ยถ้าทันก็มีปัญหาอะไรเนาะส่วนใหญ่ก็ประมาณ170กันใช่ไหมที่เห็นใน150 170 180อะไรประมาณนี้นะคุณยายก็โอเคเลยนะครับลงชำนาญให้ฉบับฉบัดอะช้างอะไม่สะบัดน้องวัววาเรซ่านะครับวาเรซ่า2188นะครับใส่เป็นตัวประจำตัวด้วยนะครับน่ารักอะแล้วก็ใส่เป็นเซตเขานะครับกระโดดทุ่มกระโดดทุ่มนะครับกลุ่มดาวนะครับแล้วก็พรสวรรค์ก็เป็น888นะยังไม่ได้ขึ้น10นะครับจริงๆอู้75217นะครับอย่าไปลองทุ่มละนะอย่าไปลองทุ่มละเยมิโกะนะครับอาวุธเป็นในส่วนของคาคุระโคโยตี้นะครับโคโยตี้นะกิลเดตนะใส่กิลเดตด้วย60 10นะครับตอนนี้ก็1,600 169ใช่ไหมโอ้เยอะจังอ่ะเออว่ามันลงเยอะจริงๆอ่ะแฟกโคตรแน่นอ่ะเออยอมนะครับ artifact ดีเกินคินิชนะครับคินิช2001นะครับอาวุธเป็นในส่วนของประจำตัวนะครับของเขาเอง artifact นะครับเป็น obsidian เนาะขออนุญาตดูรวมเลยแล้วกันนะฮะ4 2 1 8 4 8 8 10 2.3181 โอเคครับน่าจะแรงมี150,000 up แน่ๆ200,000 up ประมาณนี้นะครับถ้าเล่นแบบเล่นดีๆที่ไม่ใช่ผมเล่นนะนาฮิเดนนะครับนาฮิเดนอาวุธเป็นในส่วนของอัลตราซันฟอร์ติ้งบีมนะครับผมจำได้ดิบบูดนะครับ C2 สบายนะครับพรสวรรค์นะครับเป็น60 10นะครับแรงแน่ดีเนี่ยคือไม่ผ่านคอนเทนเนอร์ส้นตีนเหยียบหน้าผมได้เลยอ่ะตรงนี้มี crit rate นะเออมีความแรงด้วยนะเออนะจบแค่นั้นน้องนาฮีเดนพี่ติ๊กหัวเก็บผมเองนะครับ1,300นะ1,300 1,300 EM 371นะครับใส่ Hunter Pad ด้วยนะครับสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ Wanderer นะตรงนี้ C2 แล้วนะครับแล้วก็เป็น1099นะครับ82อุ้ยจริงๆพี่แกก็มี cri ระดับหนึ่งนะแบบ cri 82อันนี้คือติดแน่ๆเวลาชาร์จนะคือมันก็ชัวร์นะครับคินจิมมาวีกานะครับ2002นะครับอาวุธเป็นส่วนของประจำตัวนะครับ artifact เป็น Codex อยู่แล้วนะครับกลุ่มดาว C2 ด้วยมาแน่ๆ 3-4 แสนวันนี้นะครับหมุนทีละ 250,000 300,000อะไรเงี้ยนะมา40นะครับ 80.5 226 สบายมากและคือการไม่มียาติดเลยคือสุดยอดจริงๆท่านพ่อนะครับท่านพ่อ2006นะครับอาวุธเป็น Crimson Moon นะครับ Fragment และนะครับกลุ่มดาวถ้ามีสัก C1 เนี้ยอร่อยเลยนะครับพรสวรรค์เป็น1096นะแต่ตัวไฟเขาเดือดแล้วอะ85โอเคชอบครับ crit rate สูงนะครับชอบมากประมาณนี้ผมชอบเวลาแบบชอบตัวที่แบบเวลาตีอะไรเดี่ยวๆแล้วมันต้องลุ้นฮิตอะ crit rate เยอะๆน่าสนใจ basic ตัว basic ที่เราควรจะทราบอะไรเงี้ยแบบควรจะเห็นกันนิดนึงเป็นตัวทั่วไปอะไรเงี้ย โอเคเลยโอ้ยมันกดนี้ได้ด้วยเหรอโอเคจัง40 267โอเคเขาปั้นหมดจริงๆทุกคนดูดิดูเนี่ยอ่ะกดให้ทุกตัวให้ดูก่อนนะดูเสร็จนะ แค่ตรงนี้นะ มันอาจจะเห็นอะไรไม่มากหรอกแต่ว่าก็ดูไว้ว่าเขาปั้นจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นเชฟยุทธใช้ได้นะครับเชฟยูสชิโนบุต่างๆเนี่ย9ลง990หมดแล้วนะครับประมาณนี้สำหรับทุกตัวเยอะมากผมแบบไม่รู้จะพูดยังไงกับความเยอะในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูคอนเทนต์ Abyss กันซึ่งน่าจะทีมเยอะเลยนะเดี๋ยวไปดูในทีมแต่ละทีมกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact คงไกด์ซาเรลเซนเลสโซซีโร่คุ้มอยู่เนี่ยก็ต้องที่ ACK Game Top Up อยู่แล้วนะครับซึ่งทาง ATK มีทั้งแพ็ครายเดือนแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ไปเดินพาต่างๆมีเพียบไปหมดเลยนะครับราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยอันนี้คิดว่าลืม yelan แล้วเหรอยังไม่ลืมยังไม่ลืมแซวเล่นเฉยๆทำไปตัดขาดไปต้นเอามาใส่ด้วยนะ yelan นะ39,000นะครับอาวุธเป็นในส่วนออควาซีมูอาคลานะครับ artifact นะครับเป็น emblem เนาะก็นี่นะครับนี่เลยนะครับสิ่งที่เก็บไว้นะครับตัวที่อวยที่สุดใน ID นั่นเองนะครับคือ yelan เนาะ C6 นะครับพรสวรรค์เป็น10 13 13 เรียบร้อยนะครับ84 230 ไม่ใช่ว่ามีแค่กลุ่มดาวนะครับคือเขาก็ตึงมือด้วยนะมาดูทีละชิ้นนะครับใช้ทั้งหมดใช้ทั้งหมดนะครับใช้ทั้งหมดใช้ทั้งหมดนะครับเหลือแค่ชำนาญ1ช่องนะครับตรงนี้ชำนาญ1ช่องเหมือนกันแล้วก็ซับต่ำเลยนะแล้วก็เหลือโจมตีนะครับ2ครั้งแค่นั้นแบบแค่นั้นจริงๆอ่ะทุกคนดังนั้น yelan เขาคือแบบตัว secret นะครับแอบนิดนึงอย่าลืมใส่นะต้นจริงๆมาลุยโลดกันดีกว่านะครับขออนุญาตก่อนเลยนะลุยโลดลุยโลดขอทีมปกติกันเลยนะครับมาวีก้านะอยากเล่นนานแล้วนะครับซิลลี่นะครับตัวมันเยอะเกินเริ่มหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับแล้วก็ไซโยเนนเนาะไป basic ก่อนเลยนะครับอนุญาตนิดนึงนะครับเตะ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 เราชอบเตะคนนะนิดนึงนิดนึงปึ๊บขออนุญาตเตะหน่อยนะครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันเนาะ ว่าแหละ ปึ๊บมา ตั้ม 1,000,000นะครับแล้วก็อีกทีแล้วประมาณเกือบ300,000นะครับ330,000นะครับ โอเคหายไปแล้วนะครับจบนะครับเลิกเล่นเกมนะครับออกเกมเลยนะครับออกเกมเลยนะออกเกมเลย คือควรทำตัวอย่างไงคือมันเร็วไปไหมอ่ะมันจบไปแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้อ่ะแต่เป็นฟูรินะดีกว่าผมไม่ค่อยชอบเบนเน็ตนะครับขี้เกียจเดินตามมันอ่ะซินหยุนโอเคนะครับ ไม่เข้าใจอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันเกิดอาเพศอะไรขึ้นอ่ะทำไมมันขนาดนั้นน่ะ ทำไมอ่ะ โอ้โหกดไม่ติดอ่ะคีย์บอร์ดงงมากเลยมันน่าจะอยากได้คีย์บอร์ดใหม่ตัวละ30,000อ่ะขอตังค์หน่อย ตอยแป้นพิมพ์เวอร์อ่ะทุกคน กดไม่ค่อยติดคือกดไปแล้วนะไม่ใช่ไม่กดนะเวลาเนี้ยงงมากเลย ขออนุญาตนะครับนิดนึง 90,000นะครับ 101,000นะครับเมื่อกี้เนาะ นะครับเห็นอยู่นะเล็กๆนะครับ ประมาณนี้พอละขี้เกียจโดดนะครับปวดหัว โอ้โหมันเยอะมากเลยอะมานาเวียก่อนแล้วกันเมื่อกี้แบบรู้สึกติดใจกับนาเวียเหมือนกันนะครับนาวงนาเวียอะไรเงี้ยแล้วก็ซีโอเนนนะปกติก็จะเล่นกันแค่นี้นะซีโอเนนดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดอะไร กดไปติด หน่อยอะ มาปังปึ๊บตบตบ ตบ กดไม่ค่อยติดจริงๆนะไม่ชอบเลย มา ปึ๊บเก็บกระสุนปึ๊บปึ๊บช่วยเก็บคนคอนยิง350,000นั่นแหละนะครับทุกคน เก็บเก็บเก็บไปนะครับเก็บไป อ่ะปึ๊บ มาเตะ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  ไม่ติด ขออนุญาตวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะนิดนึงใกล้ๆแล้ว มาสักทีนะฮะไป เริ่ม โอเคนิดนึงนะครับเพราะว่ามันตัวเดียวด้วยแหละนะครับเข้าใจอยู่ แต่ตัวเดียวมันก็จะอย่างนี้แหละเหนื่อยหน่อยนะฮะ ไป 370,000นะครับแค่นั้นแหละจบๆไป อะไรมากมายพอแล้วนาเวียแรงอยู่แล้วไม่ต้องอะไรต่อนะฮะพี่แต้มไหมพี่แต้มต่อนะครับพี่แต้ม จริงๆก็เอา yelan ไปใส่มันจะน่าเกลียดไปเพราะมันเป็นตัวน้ำเมื่อกี้อาจจะไม่เห็น damage ของ yelan ไงแต่มันได้นะใส่ไปน้อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปเล่น yelan อีกห้องนึงแล้วกันแล้วก็ชินบุนี่ครับผมชอบเล่นชินบุประมาณนี้ มานะครับแค่นั้นเองอ่ะไปต้านทานนะครับเราเป็นวัยรุ่นต้านทาน เราเป็นวัยรุ่นต้านทานอยู่แหละนะครับไม่ได้คิดอะไรมากเนาะเราชิวๆอยู่แล้วเราโมเมอะ get feel ปะ ปึ๊บปั๊บมานะครับนี่60,000เอ้ย6,000ปะ30,000นะครับ30,000อ่าฮะ ไหวชิวไหวชิวนะครับหายไปครึ่งหลอดแล้วดูดิไวมากเหมือนกันนะ ไวมากเหมือนกันนะหมายถึงว่าเลขที่ลดไปอะ คือเราไม่เข้าใจว่าเราเอามาทำอะไร ช่างมันเถอะนะครับ ถึงไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ว้าน้องนาน้องนาโดนน้องนาโดนอ่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะกด E ไปก่อนเฉยอ่ะไม่เป็นไรช่างมันนะครับ เราลองเฉยๆนะช่างมันเถอะ เนี่ยทุกคน 30,000 27,000นะ 35,000เห็นไหมว่าเฟืองตรงนั้นนะฮะ 35,000 35,000นะฮะโอเคนะเดี๋ยวตายก่อนนะเดี๋ยวมันจะเสีย self ออกก่อนแล้วกันทีนี้ขอเล่น basic เดิมแล้วกันนะผมชอบประมาณนี้จริงๆก็ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันผมชอบฟูรินะเว้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันทัดใจจริงๆคือใครจะใส่เป็นตัวละครอื่นเพิ่มก็ได้นะเช่นอาจจะไปใส่เป็นเล่นทีมอื่นอ่ะเป็นแบบโทมะมาแทนเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมชอบน้องฟูอ่ะมันแบบมันให้ช่องกลางด้วยนะครับ อ่ะตรงนี้ปุ๊บนะครับตบตบตบ ปึ๊บปั๊บอ่ะกดไม่ติดอีกนะครับเซียงหลิงเหรอ ไม้นะครับไม้ไปอีนะครับปึ๊บปั๊บปั๊บ ยิง ยิง200,000กว่าอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงแต่ stat มันเคลมว่า200,000แน่ๆถ้าอยู่บนวงนะครับ นะครับเปลี่ยนตัวก่อนเดี๋ยวตุย โอ้ยโดนดูดเลือดด้วยนะครับแล้วมันก็แรงด้วยตัวเนี้ยนะ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ จริงๆประมาณ3โลน่าจะจบนะครับ3 rotation นะคิดว่าถ้าเล่นดีๆนะแต่ว่าเล่นให้แบบมีความต่อเนื่องหน่อยไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยคิดว่า3 rotation น่าจะจบได้ วนอยู่3ครั้งอะ ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับ ได้อยู่เท่ากับ ไปมึงวิ่งตามไปมึงจะเอายังไง จะเอายังไงกูมึงจะเอายังไงประมาณ3ครั้งน่าจะจบประมาณ3โลได้อยู่มาเลซ่ามาวิก้า เชฟยูส แล้วก็ลานซาน ขอแบบถอดสมองเลยนะครับแบบหมายถึงว่าแบบ อะเล่นอะนะฮะ อืม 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 นะครับ แค่นั้นแหละ อืม อ่ะ กูโดน อืม ไป เอาใหม่นะครับ จริงแรงเพราะมาวิก้าอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเงี้ย เออ ไป โดนไป น้อง โอ้ย เป็นหนึ่งกดไม่ติด อืม อืม กดไม่ติด อืม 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 เอา หนี หนีพี่เสย คืออะไรอ่ะ ไปแม่งหมดอะตอนนี้อ่ะ มา ต่อยหมดอะ ต่อยทั้งราชอาณาจักรอะ มา ต่อยหมดนะฮะ แค่นั้น หมดแล้ว แค่นั้นเอง ขนาดผมเล่นมั่วมากเลยเนี่ย มีใครอีกไหมนะครับตรงนี้เนาะ เอาจะเป็นตัวน้ำแหละนะครับตรงนี้เนาะ อเล็กชิโน่แล้วกัน ตัวมันเยอะเกินอ่ะ มันไม่สามารถที่จะสามารถใช้คำไหนอธิบายได้ในตอนเนี้ย มันมากมายเหลือเกินอ่ะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหม มันมากมายเหลือเกินอ่ะตอนเนี้ย มันมากมายเหลือเกินอ่ะ ใส่เสียงหลิงดีกว่าไหม ไฟ เตะ เตะ ไปนะครับ เริ่ม ตั้งนะครับ อันติมา ปัญญาเกิด อันติเตลิดจะเกิดปัญญานะครับ มา ปึ๊บ มาต่อสลับนะครับ อ่ะ ภาพ 93,400 นะครับ ไป นะครับ มาติดต่อนะครับ 66,000 อ่ะ วงหมดเหลือ 71,000 นะครับ หายไปแล้ว กูหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้มีจัสก้าอีกใช่ไหม จัสก้าก็เล่นกับ ยาเอะไป จัสก้า ฟูนินะ นะครับ เป็นเน็ต อ่ะ พวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะ ผมก็คิดอะไรออกก็เอาตามนั้นนะ ไป E ไปก่อน Q ไปก่อนนะครับ มากันต่อ ปึ๊บ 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 นะครับ มาอีกทีนึง ปั้งนะครับ ขึ้นบินนะครับ มายิงอัดเป้าหมายเดียว ปึ๊บ จริงๆไม่ต้องใส่มันก็ได้ แต่ว่าผมชอบอะ ช่องกลางมันแรงดี จัสก้านะ ประมาณนี้แหละ โดยเฉลี่ยนะครับ ตัวละครเก่งนะ แล้วยิ่งแบบว่าอาบิสเปลี่ยนห้องบ่อยๆ อะไรเงี้ย จัสก้าเนี่ย เป็นตัวที่เสมอต้นเสมอปลายนะ ใช้คำนี้ จริงๆใส่เป็นตัวอื่นมาที่ไม่ใช่ฟูรินะก็ได้เหมือนกันนะครับ จริงๆ อันนี้ผมแค่อยากใส่ ประมาณนั้น มันแล้วแต่เราจริงๆนะฮะ ได้หมด ได้หมด อย่าตายนะ ขอฮิวตัวเองก่อน จะตุยจริงๆนะเนี่ย เราสามารถตุยได้จริงๆนะ โอ้ย กดเปลี่ยนตัวไม่ติด ฮัลโหล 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 เกม ER เขาเยอะนะ จริงๆเป็นเน็ตประมาณ3ฟัน3ที เคาะ เคาะ เคาะก็ติดแล้วเนี่ย คือมันหนีเราสะบัดเกินไปอะ รับไม่ได้ว่ะ มา
โอ้
มีใครอีกดีอะจะเล่นคอลีนเหรอก็ขี้เกียจแล้วมันเยอะมากเลยตัวมันเยอะเกินอะคือมันแบบมีทุกสถานการณ์ที่มึงอยากจะเล่นในชีวิตเนี้ยทุกคนคือมึงต้องการเหี้ยอะไรในชีวิตเนี้ยมึงสามารถหยิบไปเล่นได้หมดมีวันเดอร์เลอร์มีอะไรเนี่ยจัดทีมเนี่ยอิโต้ได้อีกเนี่ยเดี๋ยวไปลองห้องน้ำกันดีกว่าไปขี้เกียจสลับไปแล้วเดี๋ยวไปใช้ห้อง11ดีกว่ามาห้อง11นะครับห้อง11ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอลอง yelan ก่อนได้ไหมขอแบบตัวเดียวเลยไม่เล่นทีมนะอยากจะดู yelan กับนายน้อยแล้วกันอ่ะ2คนเผื่อช่วยกันนะครับขอครับแค่นี้นะอยากรู้ yelan แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะ ประมาณนี้เลยนะครับขออนุญาตวิ่งเฉยๆนะอันนี้วิ่งเกี่ยวนะครับปึ๊บ49,000 ultimate ล่ะ ฮิตละ30,000อันนี้คือเฉยๆนะไม่มีอะไรนะตัวเดียวนะแบบหลับๆนะครับประมาณแบบ โอ้ยเน้นเคลียร์เว้ยไม่ทำอะไรชีวิตกูก็เฉยๆอะไรเงี้ยอ่ะ ปึ๊บเก็บเก็บเก็บไปเก็บไปเก็บไปหมุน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 ปึ๊บ เรียบร้อย49,000 49,000ตีกันต่อนะครับผม ไปกันต่อเลยนะครับไปกันต่อไปกันต่อวิ่งเก็บ ER ER กลับมาอีกแล้วโอ้โหสบายครับ ทำไรอะชีวิตเนี้ยเล่น yelan ตัวเดียวก็พอละมั้งเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับไม่ใช่ปัญหาเลย จบมาพี่นิวตัวสุดท้ายแล้วนะครับในทีมปกติของเราเนาะใส่เป็นพี่นิวนะครับแล้วก็จริงๆก็เซลเนนได้นะอย่าเล่นแบบนี้คาซึฮะไปเลย <laughs> มาน่าจะปกติ 60,000 ขึ้นแน่ๆหรือเปล่าหรือยังไงนะครับมาดูกัน ปึ๊บปึ๊บมาต่อปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหายแล้วนะครับไม่ต้องเล่นละหมดแล้วนะครับ ปึ๊บหมดแล้วนะครับ80,000โอ้โห Oh my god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  นั่นแหละนะครับมันก็นิดนึงนะด้วยความที่มันมอนตัวเล็กนั่นแหละนะครับไลเดน เชฟรูทเบนเน็ตแล้วก็เขาปั้นซาระอยู่แหละนะครับเห็นอยู่ตรงนี้แหละเหมือนทีมของไอดีเมื่อสักครู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 430,000นะครับปาดตัวเดียวนะ ปาดหมู่อีกอันนี้นอกวงแล้วนะครับออกมา มันแรงอยู่แล้วแหละ T2 อ่ะ 430,000โดยเฉลี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนั่นแหละไรเดนโอ๊ยมาตีดิก็สำหรับไอดีนี้ไม่น่ามีอะไรจะพูดกันแล้วไหมฮะ จบๆแหละนะเป็นอะไรที่แบบทุกคนสามารถเอาไปเป็นแบบอย่างได้ทันทีแน่นอนนะครับ และตัวเยอะมากเป็นแบบไอดีแบบมหากาพย์อันนึงเลยอ่ะดังนั้นใครสนใจอยากจะส่งไอดีมารีวิวก็สามารถทัก Discord มาได้นะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของไอดีด้วยถ้ามีตรงไหนแบบว่าติดเล่นเกินไปหรือว่าทำให้มันดูแบบมันดูแปลกๆอะไรเงี้ยหรือพูดไม่ตรงนี้ตัวแบบเจ้าของไอดีคิดเนี่ยต้องขออภัยนะผมเน้นทำให้มันแบบปั่นๆนะฮะไม่ได้แบบไปเล่นจริงจังอะไรด้วยต้องขออภัยจริงๆนะนี่แจ้งไว้ใต้คลิปด้วยดังนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ